โรงเรียนดีบุกพังงาวิทยายนค่ะได้มีการเน้นเรื่องของการเรียนการสอนแบบ Active Learning นะคะมาเป็นแนวทางในการบริหารงานวิชาการค่ะจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนนะคะโดยใช้ DEEBUK Model ค่ะมุ่งสู่ความเป็นเลิศด้านวิชาการให้แก่ครูแล้วก็นักเรียนค่ะ ดรยุทธนาสุวรรณวิสุทธิ์รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานวิชาการโรงเรียนดีบุกพังงาวิทยายนกล่าวนะคะว่าในส่วนของการวิชาการโรงเรียนดีบุกวิทยายนค่ะได้เน้นเรื่องของการเรียนการสอนแบบ Active Learning นะคะซึ่งจะได้เป็นแนวทางในการขับเคลื่อนการบริหารงานด้านวิชาการโดยใช้ DEEBUK Model ค่ะหกข้อด้วยกันประกอบไปด้วยหนึ่งนะคะก็คือ Design and Development ค่ะการออกแบบแล้วก็การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาอย่างต่อเนื่องที่เน้นสมรรถนะแล้วก็องค์กรภายนอกให้เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ของผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะสองนะคะก็คือ Environmental ค่ะเป็นการจัดหาแล้วก็การพัฒนาทรัพยากรในการจัดการเรียนการสอนให้มีความทันสมัยค่ะเนื่องจากว่าโรงเรียนค่ะเป็นโรงเรียนชั้นนำในจังหวัดพังงาแล้วก็มีการแข่งขันสูงเรื่องของการสื่อสารสื่ออุปกรณ์ต่างๆก็ต้องมีความพร้อมในการจัดการเรียนการสอนให้มีความทันสมัยค่ะ
และสามครับก็คือ ดี Enhance ครับส่งเสริมและสนับสนุนนักเรียนและก็ครูผู้สอนนะครับในเรื่องของการแข่งขันหรือว่าพัฒนาตนเองให้มีทักษะกระบวนการด้านวิชาการเช่นการส่งนักเรียนครับไปแข่งขันในเวทีต่างๆทั้งระดับชาติและนานาชาติ สี่ Best Practice ครับเรื่องของการพัฒนารูปแบบการเรียนการสอนและโครงการช่วยยกระดับผลสัมฤทธิ์และมีความเป็นเลิศสู่สากล ห้า Unity ก็คือการสร้างความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายในการจัดการศึกษาให้มีเอกภาพทั้งภายในและก็ภายนอกอย่างเช่นเรื่องของการการวิชาการการบริหารงานกิจการนักเรียนการบริหารงานทั่วไปการบริหารงานแผนและงบประมาณครับซึ่งทั้งหมดก็ต้องมีความเป็นหนึ่งเดียวเพื่อที่จะเป็นการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศ หก Knowledge Society การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านวิชาการให้กับชุมชนและองค์กรภายนอกให้เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ครับ
นะครับนักเรียนโรงเรียนดีบุกพังงาวิทยนทั้งม สาม และม หก ก็จะมีที่เรียนต่อร้อยเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ สิ่งที่สิ่งที่สำคัญที่สุด อย่างปีที่ผ่านมานักเรียนชั้นม สาม นี่ครับ เป็นนักเรียนที่เรียนกับเราเนี่ย ค่อนข้างที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับจากจำนวนที่เรารับนักเรียนเข้ามานะครับก็จะแสดงให้เห็นว่า ความนิยมในการที่จะศึกษาต่อชั้นระดับมัธยมศึกษาปีที่สี่ของดีบุกพังงาวิทยนยังเป็นความนิยมในจังหวัดพังงาอยู่นะครับส่วนนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีหกแน่นอนว่า ไปเรียนต่อในระดับอุดมศึกษานะครับสามารถที่จะสอบเข้าได้มหาวิทยาลัยชั้นนำนะครับหรือว่าคณะชั้นนำได้นะครับภายในมหาวิทยาลัย ทั่วประเทศนะครับ
ขณะเดียวกันนะคะปัญหาเรื่องของนักเรียนออกกลางคันค่ะที่ได้รับจากผลกระทบนะคะของสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในส่วนของโรงเรียนดีบุกพังงาวิทยายนนั้นแทบจะไม่มีเลยนะคะเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ค่ะฝ่ายวิชาการได้มีการดูแลช่วยเหลือนักเรียนโดยให้นักเรียนค่ะสามารถที่จะยืมโทรศัพท์มือถือนะคะใช้ในการเรียนได้เป็นการแก้ไขปัญหาในการช่วยเหลือนักเรียนได้ในระดับหนึ่งค่ะ